สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพลงของตาปีกกรุงเทพนะครับ วันจันทร์หน้านี้นะครับ วันจันทร์หรือวันอาทิตย์เนี่ย อีกไม่กี่วันนะครับ ก็จะถึงวันเข้าพรรษานะครับ ก็ทุกๆ ปีนะครับ ตาปีกกรุงเทพเขาก็จะงดเหล้าเข้าพรรษา ทำแบบนี้มาน่าจะ 10 ปีแล้วครับ ผมงดเหล้า 3 เดือนต่อปีในช่วงเข้าพรรษาเกือบทุกปีติดกันมาเป็น 10 ปีแล้ว ก็เฉกเช่นกันครับ ปีนี้ก็เป็นนิมิตหมายอันดี ผมก็ตั้งใจจะงดเหล้าเข้าพรรษา เพื่อให้ตับให้ไตไส้พุงแล้วก็หลอดเลือด และก็หัวสมองมันสมองของผมได้พักผ่อนจากแอลกอฮอล์นะครับ เพื่อสุขภาพที่ดี เพื่อมันสมองที่ปราดเปรื่อง แล้วก็เพื่ออายุที่ยืนยาวนะครับ เนื่องในวันจะถึงวันเข้าพรรษาในอีกไม่กี่วันนะครับ ผมในฐานะเพื่อนของคุณนะครับ <laughs> ไม่มีฐานะเหี้ยอะไรแล้ว ก็คือฐานะเพื่อนของคุณแล้วกัน ก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆ ทุกคนนะครับ มางดเหล้าเข้าพรรษากันนะครับ เพื่อตับไตไส้พุงหลอดเลือดหัวสมองของท่านเองนะครับ ไม่ได้เพื่อใครหรอกครับ อย่างน้อยที่สุดนะครับ หนึ่ง ลักษณะทางกายภาพ คือร่างกายนี้ก็จะเข้มแข็งขึ้น แข็งแรงขึ้น สุขภาพดีขึ้น อย่างที่สอง จิตใจมันสมองที่ไม่ได้รับแอลกอฮอล์ ไม่ได้มึนเมาติดกัน 3 เดือนนะครับ มันจะทำให้จิตวิญญาณของท่านเข้มแข็งขึ้น มีสมาธิในการทำงานมากขึ้น แล้วก็ใช้ชีวิตมีความสุขทุกห้วงเวลาของชีวิต อย่างละเอียดรอบคอบ แล้วก็สัมผัสได้ถึงทุกอณูของเวลาที่ผ่านไปในทุกก้าวย่างทุกโมงยามของชีวิตได้มากขึ้น เชิญชวนนะครับเพื่อนๆ งดเหล้าเข้าพรรษากันนะครับ